อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอมือหูก่อน ขอมือหูก่อนภาพหนึ่งครับ
อ๋อเอาเอา เห็นหมดเลยนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ศักดิ์เข้ามาหน่อย เอามาเอาไปสั่งทางนี้ก็ได้มาพี่ศักดิ์ทางนี้ทางนี้ โอ้ยปวดขัดวันนี้วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
เดี๋ยวผม
ฮะเข็มขัดแชมป์เส้นนี้มันเป็นของเรามาก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ ก็มีโอกาสได้มาชิงคืนครับ
มัน
ก็ดีใจมากครับผม
กลับกลับมาหาเราอีกอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นนี่ไปเสียให้ใคร
จะให้เดโชครับ
เดโช แล้วก็กลับมามาชิงแชมป์บ้างครั้งนี้ เป็นไงบ้างเกมมาชกวันนี้
ก็อืดอืดได้ครับ
มันอืดยังไงเอาอืดยังไงมันไม่ชกนานหรือยังไง
มันก็ได้ชกไวครับ แต่ไม่ได้ต่อยน้ำหนักนี้นานครับ
อ่า อ๋อน้ำหนักร้อยสามสิบเลยนะ อาวุธเราที่ชนะอ่าคู่ต่อสู้วันนี้ที่ชนะเพชรวันนี้คือลูกไหน
น่าจะแข้งซ้ายหรือเปล่า
แข้งซ้ายมีศอกไหม
สอง
ครับ
รู้สึกว่าเขาแตกกันนะ
อืม
แต่ผมก็ไม่รู้ผมโดนผมก็มึนยังไม่หายเลย
มือ ไปไป
ตอนนี้ก็มึนอยู่
โทษนะไปโดนยกไหนบ้างอ่ะ
ไม่รู้ครับต่อยหมดยกห้ายังไม่รู้เลย
มียกมี มียกสี่ที่ ที่ไปโดนหมัดเขา
ยกสี่
ใช่ไหม
ยกยกสี่ฮะ
ยกสี่
ยกสี่ฮะ
โอ้ยวันนี้
มึนไปนิดหนึ่งยกสี่
วันนี้เริ่มสบายใจยกไหนคือว่า หมดดันเลย
หมดหมดยกสี่หมดยกห้าผมยังไม่รู้เลย
ฮะ
หมดยกห้าผมยังไม่รู้เลย
หมดยกสี่ไม่
ผมยังงงๆอยู่มันมึน
มึน
หมดยกห้า
มึนมึนอยู่ครับ
มาหมด
นั่นแสดงว่าเราเราโดนหมัด
ครับโดนโดนอะไรไม่รู้ครับ
หมดยกห้าก็ยังไม่รู้อีกเหรอ
เออรู้ตอน
รู้ตอนไหน
ชูมือใส่แชมป์ครับ
ตอนที่ตอนที่โฆษกเขาประกาศว่าเราชนะสี่สิบเจ็ดต่อสี่สิบเก้าสามเสียงก็เราเริ่มรู้ตัวยังนั่นน่ะ
คะแนนผมยังไม่รู้เลยรู้ตอนชูมือละ
รู้ตอนชูมือสี่สิบเจ็ดต่อสี่สิบเก้าชนะเอกฉันท์นะสามเสียง
ปวดหัวตุ๊บไป รู้ตอนใส่เข็มขัดครับยืนอยู่คนเดียวใส่เข็มขัด
โอ้ยรู้เอาคุณพ่อคุณพ่อเข้ามาหน่อย
ไฟต่อไปขึ้น ผมใช้สีเสื้อของนายกสร้อยนะครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เนี่ยเอาเอาพี่หายใหญ่มาเลย
เอาให้ลูกเลย
ไฟต่อไปใช้สีเสื้อของขอโทษครับ
นายกซอยเวียงยอง
อันนี้คือท่านสมศักดิ์
นายกซอยยองครับ
ครับ
รัตนศิรินะครับผม
ครับ
ท่านเป็นผู้สนับสนุน
โฟกัสครับ
โฟกัส ต่อไปก็คือใช้สีเสื้อ
ใช้สีเสื้อโฟกัสนายกสร้อยเวียงยองลำพูนครับ
ไฟนี้อาชีพน้องเท่าไหร่ครับ
อาชีพไว้หนึ่งแสนครับ
หนึ่งแสนบาท
ครับ
โอ้โฟกัสขอบคุณพี่เขาหน่อย
ครับ
โอเค
ฝากสีเสื้อใหม่นะครับก็ผมจะเฉิดฉายให้ดีกว่าเดิมครับ
ครับ
อ่า
กลับมาเฉิดฉายใหม่ครับ
ครับเอาพี่ศักดิ์ฝากกันมาติดตามน้องหน่อย
ก็
ติดตามสีเสื้อหน่อย
ร้อยสามสิบปอนด์เนี่ยเป็นแชมป์อยู่แล้วครับโฟกัสหลังจากที่เคยไปไปไปครั้งหนึ่งแล้วรอบนี้ลดลดน้ำหนักไปนิดนึง
ครับ
คราวที่แล้วชกร้อยสามสิบสอง
อ่า
น้องก็ทำลดน้ำหนักไปเหลือร้อยสามสิบก็จะอืดๆนิดนึง
ครับ
นะครับก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ่า
วันนี้ก็ต้องต้องไปแก้ไขแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามและให้การสนับสนุน ค่ายนายกสร้อยเวียงยองลำพูนด้วยนะครับ
เอาล่ะครับเอาโฟกัสอยากจะ บอกแฟนมวยยังไงขอบคุณใครบ้างบอกให้เลยน้องเอา
ก็วันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกแรงเชียร์ครับ
อ่า
และที่สำคัญขาดไม่ได้ครับ
ใคร
อาจารย์ธนศักดิ์ครับ
อ่าอ้าวมาดิวันนี้มาดิ